สำหรับฐานที่สองนะคะ จัดขึ้นที่บ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเน้นในเรื่องของทางกายค่ะ ก็คือการช่วยเหลือทางน้ำแล้วก็การพายเรือค่ะ ชื่อฐานว่าชีวิตริมคลองบางมดนะคะ ซึ่งทักษะสำคัญนะคะ คือทักษะการรู้จักเอาใจเขาใส่ใจเราค่ะ ทักษะรองก็คือในเรื่องของการยอมรับความแตกต่างระหว่างตนเองและก็ผู้อื่นค่ะ การรู้จักการสังเกต การตั้งคำถาม แล้วก็การแสวงหาคำตอบค่ะโดยบ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์นะคะ จะเน้นในเรื่องของทักษะทางกาย เป็นการเรียนรู้การพายเรือ การดูแลตนเองทางทางน้ำนะคะ การฝึกการทำงานร่วมกัน การรักษาสภาพแวดล้อมและภูมิปัญญาริมคลองบางมดค่ะ เราออกแบบกิจกรรมเพื่อที่จะให้เด็กนะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของเมื่อประสบภัยทางน้ำนะคะ เด็กๆนะคะ จะได้เรียนรู้จักในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะคะ เมื่อตัวเองตกน้ำเนี่ยจะต้องตะโกนโยนและยื่นอย่างไร หรือการช่วย ตนเองและผู้อื่นนะคะ อันที่สองก็คือพายเรือแล้วก็สำรวจชุมชนนะคะ เด็กๆก็จะได้พายเรือเพื่อสำรวจพื้นที่ริมคลองย่านบางมดนะคะ ระหว่างพายเรือก็อาจจะเป็นการสังเกตนะคะ วิถีชุมชนริมคลอง มีกิจกรรม อาร์ ซี ให้เด็กนะคะ ผ่านกิจกรรมการทายลักษณะสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมย่านคลองบางมดนะคะ เด็กๆเนี่ยนะคะจะได้รับการพัฒนาทักษะในเรื่องของการสังเกตและการตั้งคำถามไปด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อีกทั้งในช่วงของการพายเรือเนี่ยนะคะ หลายครั้งก็เป็นการพายด้วยกันกับเพื่อนนะคะ กับพี่ๆหรือว่ากับคุณครูนะคะ เด็กๆก็จะช่วยกันนะคะ ก็เป็นการที่จะดึงทักษะการรู้จักเอาใจเขาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็ช่วยกันให้ไปถึงเป้าหมายนะคะ ตามที่โจทย์ที่ได้รับ